ให้เสียงภาษาไทยโดย Isustone Studio
อาหาร อร่อยฮะ เออ โอ้
บ้านแสนสุขบ้านแสนสุขบ้านแสนสุข
สุดยอด
ดัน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 
โอ้โห
วันสุขสบายดันดันดัน
ยำ ยำ ยำยำ ยำ ยำ
โอ้หมาป่าหมาป่า
ฮะ
หมาป่า
โอ้
หมาป่าหนีเร็วทุกคนหนีเร็วหนีเร็วหนีเร็วไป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 โอ้
โอ้ no no พวกมันตื่น พว กมันตกใจ โอเค ไม่ได้การละ โอเคจัดการ เริ่มข้ามได้ทีละตัว
เดียวโปรดโปรดได้โปรดได้โปรดโอ้อย่าฆ่าฉันอย่าฆ่าฉัน
ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก
ไม
ก๊อก
่
เปิดประตูให้ฉันเข้าไป
ไม่ ฉันไม่เปิดไปไกลๆจากบ้านฉัน
จะเปิดหรือไม่เปิด ไม่เปิดฉันจะเป่า
เข้าบ้านฉันพังหมดเลย หยุดหยุดโอ้บ้าน หายไปทั้งหลังเลย เปิดประตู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 เร็ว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  เปิดประตู
ออกไปซะ ออกไปจากบ้านฉันตุ้มตุ้มเปิดประตู
ไปจากบ้านฉัน
เจ้าหมูชมพูไม่มีทางแล้วเปิดประตู ไม่ มึงจะไปไหนมึงก็ไป จะเปิดหรือไม่เปิด ถ้าไม่เปิดกูจะเป่า
โอ้หยุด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 เดี๋ยวนี้บ้านกูพังหมดแล้วไอ้สัสเอ้ย กูไอ โอ้บล็อกกูลอยได้เลยมึงเห็นไหม โอ้โอ้ไปแล้ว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 โอ้เปิดประตูเปิดประตู
สวัสดี สวัสดี
อ้า ฮ่าพี่ที่ว่าฮ่าฮ่า
ว้า ว ตุ้ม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 เปิดประต
มึงเป็นใครอ่ะ ไปจากบ้านกูนะ
ู เจ้าอาหารมื้อเย็นของข้า
ออกไปซะไม่งั้นกูต่อยมึงนะ
ฉันมีอะไรจะให้
กูเตือนมึงแล้วนะเข้ามาดิ ไม่งั้นมึงเจอดี
What the fuck
ออกไปจากบ้านพวกกู
เปิดประตู
อยู่นี่ มึงอยากลองดีอีกหรือไงมานี่
เฮ้ยฉันโกรธแล้วนะ
มึงกูบอกมึงแล้วนะ
แกไม่เปิดฉันจะเป่า ฉันจะเป่ากูจะเป่า วู ฮ่า เป็นไปได้ไง ฮะ
แค่นี้ทำอะไรบ้างพวกฉันไม่ได้หรอก
มันเกิดอะไรขึ้น มันเป็นไปไม่ได้
แค่นี้ยังทำอะไรบ้านฉันไม่ได้หรอก
อ่ะคิดออกแล้ว อ่ะเฮ้ โอ้โอ้ มันติด นะ ฮะ
ขุดหลุมขุดหลุมทำกับดักทำกับดักเร็วเร็วรีบทำพี่ใหญ่รีบทำ โอ้สุดยอดเร็วเร็วใช่ใช่ทำเร็วทำเร็วโอเคใช่ถูกต้องดีดีมากดีมาก
เออเออเออ เออ โอ้ what no ไม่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  โอเคโอเคโอเคขอโทษขอโทษปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปเถอะปล่อยฉันไปเถอะได้โปรดได้โปรดอ๋อ
ไม่มีทางหรอก เมื่อกี้มึงทำอะไรบ้านกูไว้นะฮะ
ฮะ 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 ฮะโอ้ไม่ไม่ปล่อยฉันไปเถอะฉันยอมแล้วจะไม่มากวนพวกนายอีก โอ้ไม่ ไม่ปล่อยฉันไปเถอะ โอ้ ปล่อยฉันไปได้โปรดได้โปรด โอเคเราเพื่อนกันนะ ไม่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 ลาวาลาวาไม่ไม่ไม่เอาลาวา ไม่เอาลาวา
ลาก่อนนะ
ไม่เอาลาวาเออเออ
เนี่ย
เออเออ
พบกันนะชาติหน้า
เออเออ
เอาล่ะครับ
มันไม่ได้การละ โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ
เริ่มแผนการเราได้
ฝากกดติดตาม Subscribe กด Like กดแชร์กันด้วยนะครับ
โอเคทุกคนระวังตัวไว้นะ
กดได้เลย อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูแล้วกันนะ
เอาละ ตั้งพุ่งไปตรงนี้